ไปช็อปกลางปีให้มันกันเลย
ตอนนี้ห้าโมงเย็นกว่าๆนะคะคุณผู้ฟังก็มีคนบอกว่าตอนสักประมาณสี่โมงกว่า playlist ในช่วงชั่วโมงที่สองบอกว่าแนวเพลงมาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้อืมยังไงดีอะตอนนั้นเปิดเอ่อมีเพราะอะไรด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เบาๆ Singular อ่าแล้วก็เริ่มด้วยบิวกินซิงเกิลใหม่คุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกับช่วงนั้นเหรอคะตกหลุมรักใครหรือนึกถึงใครสักคนหนึ่งหรืออะไรยังไงอ้อมก็ไม่รู้แล้วอ้อมก็นั่งเรียงเพลงตามที่ใครๆขอมานะคะอย่างชั่วโมงนี้เราเริ่มต้นที่ธารารัตน์ถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมไวทองลำลึกนะคะและปิดท้ายที่คุยไรระหว่างงานของมีนกับไทม์ไทยนะคะห้าโมงกว่าๆถ้าถามคุณผู้ฟัง คุณมีเมนูเย็นนี้ในใจหรือยัง คุณมีหรือยัง เอาจริงคุณผู้ฟังบางทีเราก็อยากกินอะไรไปเรื่อยเปื่อยบางทีเราก็มีอะไรในใจแล้วบางคนก็บอกว่าเออมีในใจก็ของเก่านั่นแหละไม่ได้เสียหายเพราะบางคนทำกับข้าวพอการทำกับข้าวมันอาจจะต้องกินซ้ำหรือบางคนก็อาจจะซื้อมาแต่ซื้อเอามาเผื่อเผื่อแบ่งทานใช่ป่ะเพื่อความหลากหลายเมนูเย็นนี้ของคุณคืออะไรไหนว่ามาสิเอาจริงๆเพราะนี่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปทางไหนเหมือนกัน อ้อมก็มีเมนูที่ชั่งใจอ้านมียังเมนูเย็นคุณผู้ฟังมีหรือยังคะอาจจะมีว่าระหว่างอันนี้กับอันนี้ยังคิดไม่ตกก็ได้นะเผื่อมันจะช่วยอ้อมให้รู้สึกว่าอ้อมควรจะเลือกกินอะไรบางทีเราก็ต้องการลอกการบ้านเพื่อนคุณผู้ฟังเคยรู้สึกปะล่ะ อาหารจานของเพื่อนเราดูดีกว่าอาหารจานเราอะหลายๆครั้งเฮ้ยทำไมจานเพื่อนที่มันสั่งมันน่ากินวะเฮ้ยมันสั่งอะไรอะมันน่ากินจังเลย ของเราไม่ใช่ไม่น่ากินนะของเราที่อยู่หน้าเราเพื่อนเราที่นั่งข้างเราก็บอกว่าเออของแกดูน่ากินในขณะที่เราก็ไปดูไอ้คนตรงข้ามเออของน่ากินว่ะเนี่ย ไม่เคยพอใจของตัวเองอะมนุษย์โลกกระทั่งของกินที่ตัวเองสั่งมาอย่าไปมองของคนอื่นเพราะฉะนั้นเย็นนี้คุณมีแผนว่าคุณจะทานอะไรกันเหรอคะคุณผู้ฟังคะไหนลองบอกเมนูให้อีฉันฟังซิส่วนตอนนี้สิ่งที่อีฉันจะเอามาบอกคุณก่อนก่อนที่จะไปพูดเรื่องของ ปลัดกทมเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมรับน้ำฝนนะคะคุณผู้ฟังพูดเรื่องออมสินก่อนรับเงินก่อนออมสินจัดเต็มค่ะฝากสลากออมสินพิเศษสองปีไม่ว่าจะเป็นแบบใบสลากหรือว่าดิจิทัลวันนี้นะคะคุณลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวมหกสิบล้านบาทโดยลุ้นแรกค่ะลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละสามล้านบาทจำนวนสิบรางวัลและมาลุ้นกันต่อกับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทออมสบายลุ้นสนุกฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทั้งนี้ ถอนก่อนฝากครบหกเดือนหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะคะคุณผู้ฟังหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังอันนี้อีฉันก็ต้องบอกกล่าวก่อนนะคะ คุณผู้ฟังบอกว่าเย็นนี้ว่าจะไม่ทานอะไรแล้วล่ะครับ ตั้งใจจะทำ ไอ เอฟ ให้ได้โอ้โห แบบสิบหก แปดหรือสิบแปด หกคุณผู้ฟังจะทำ ไอ เอฟ และไอ้ชั่วโมงที่กินไปเนี่ยกินดีแล้วใช่ไหมหมายถึงว่ากินครบห้าหมู่เนาะอ่ะมันก็ต้องถามกันแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเอาว่าทำ ไอ เอฟ มันก็ไม่ได้ผิดหรือจะทำอะไรอ่ะแต่ทั้งหมดสารอาหารมันต้องได้ครบใช่ไหมคะแต่มันก็เป็นเรื่องของการแบ่งแบ่งช่วงทานเป็นชั่วโมงชั่วโมงมีโปรตีนจากไข่หรือเปล่าคุณผู้ฟังอ่ะก็ต้องถามและไข่ที่ทานไปมันมากพอไหมเพราะว่ามันก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะไอ้โปรตีนมันก็ให้พลังงานเหมือนกันงั้นคุณผู้ฟังคงไม่สนใจถ้าจะกินเบอร์เกอร์ตอนเย็นหรอกเนอะเพราะคุณผู้ฟังจะ ไอ เอฟ หรือคุณผู้ฟังคงไม่อยากกินรามยอนนี่กำลังพูดให้คนอยากอยากทำ ไอ เอฟ รู้สึกแย่อยู่ว่าเนี่ย คุณผู้ฟังบอกว่าปูปลาร้าไก่ย่างค่ะว้าว้าว้าปูปลาร้าไก่ย่างสองอย่างแค่นี้เหรอจริงเหรอ มีคอหมูไหมหรืออะไร อ่าไข่ลูกเขยครับไม่ได้กินนานแล้ว แต่คงจะต้องจบลงด้วยไข่เจียวหมูสับอ่า มันก็แล้วแต่เลยนะคุณผู้ฟังว่าจะกินอะไรนะคะมีบอกว่าซีรีส์ใน Netflix เอ่อ อะไรนะเดี๋ยวนี้แนะนำให้อ้อมดูใช่ไหมเดี๋ยวก่อนตอนนี้แนะนำอาหารให้อ้อมก่อนเพราะตอนนี้ตัวเลือกของอ้อมระหว่างกะเพราเนื้อ กับไข่ไข่เป็ดดาวเห็นไหมอ้อมจะเป็นแฟนไข่เป็ดดาวเพราะจะรู้สึกลูกใหญ่ แล้วไข่กรอบนอกแล้วข้างในแดงๆแล้วก็กะเพราเนื้อหรือ ระหว่างกะเพราเนื้อไข่ไก่ไอ้ไข่เป็ดใช่ไหมหรือ ขนมไข่ กล้วยปิ้งไอติม มันไม่ใช่ขนมหวานแล้วกินต่อกับของคาวนะอ้อมแยกเลยนะถ้าจะไปทางนั้นก็จะไปทางนั้นได้ที่สุดแล้วก็ผลไม้ แต่ถ้าอาหารหนักอ้อมก็จะไปกะเพราเนี่ยอ้อมยังคิดไม่ออกคุณผู้ฟังการจะกินอาหารเย็นบางทีมันก็มีกินเพื่อตอบโจทย์อะไรบางอย่างกับกินเพื่ออิ่มถูกป่ะมันมีหลากหลายมันมีหลายวิธีมากเลยว่าจะกินกันยังไงแต่บางคนก็จะบอกว่าที่อ้อมจะกินเนี่ยมันดูเป็นขนมไปหรือเปล่ามันไม่เป็นมื้ออาหารเดี๋ยวมันจะไปหิวตอนกลางคืน ก็มีส่วน มันก็พูดยากอะไม่รู้จะกินอะไรตอนเนี้ย อ่ะคุณผู้ฟังไหนบอกมาสิ รอฟังแล้วลอกค่ะอ้าวเดี๋ยวสิเธอส้มตำน้ำตกลาบอ้าวอาหารเย็นนี่ส้มตำน้ำตกลาบกะเพราไก่อ่ะนั่นแหละส้มตำดูจะมาแรงในช่วงเย็นเออคนเราก็กินส้มตำตอนเย็นหรือตอนกลางวันก็บอกไม่ได้ตอนเย็นนี่ก็กินส้มตำแต่ถ้ากินส้มตำกินตำหลวงพระบาง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงแต่ขอรสจัดอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ขอรสจัดเพราะว่าอยากให้รู้สึกเผ็ดออกหูนิดหน่อยนะคะคุณฟังมีเมนูตอนเย็นหรือยังอ่ะส่งมาเพราะว่าอยากจะเอาตัวเองออกจากขนมไข่กล้วยปิ้งไอติมให้ได้อยู่เนี่ย